ดูอยู่โดนแล้วเพื่อนเนาะก็ไซส์ประมาณนี้แหละเพื่อน เพื่อนแต้มที่สองของทริปนี้ของผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หมาป่าผู้ล่าปลา Lonewolf-fishing อีกแล้ววันนี้นี่นะครับผมวันนี้พาหนุ่มหล่อนะครับผมสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> เพื่อนผมเองนะครับผมวันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมแล้วก็มีตกปลาด้วยบรรยากาศจะเป็นยังไงรำลึกความหลังกับเพื่อนเก่าซะหน่อยเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันไป let's go ก็ตอนนี้ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ทั้งเบ็ดทั้งอุปกรณ์อยู่หลังรถ เดี๋ยวไปแวะซื้อของกันที่ร้านสะดวกซื้อก่อนนะครับเป็นของเอาไว้ทำกับข้าวเนาะแล้วก็ เดินทางไปแม่ปืมกันเลยไปเดี๋ยวเจอกัน เนาะ อันนี้ก็พอแล้ว ที่บ้านเนี่ย 500 2 คืนของเต็มกระบะรถแล้วไปกันแค่นี้เอง ขนมไหม เก็บขนมเลย
หลังจากที่เราได้เตรียมเสบียงนะครับผมเพื่อพร้อมที่จะไปแคมปิ้งกัน ในสถานที่ที่ จะบอกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ Lonewolf-fishing ก็ได้นะครับผม เพราะ EP แรกผมทำที่นี่อ่างเก็บน้ำแม่ปืมครับ ตอนนี้เราถึงอุทยานแห่งชาติแม่ปืมเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลงไปเสียค่าธรรมเนียมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปลานกางเต็นท์กัน เดี๋ยวเสียค่าธรรมเนียมกันก่อนนะครับวันนี้อากาศ ก็ร้อนอยู่นะครับแต่มีเมฆบ้างเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์เราจะเป็นยังไงกันบ้างสวัสดีครับมากางเต็นท์ครับผม
เอาเต็นท์มาเอง
เต็นท์มาเองครับค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่าธรรมเนียมคนละ20 บาท
คนละ20 บาท
รถยนต์30
รถยนต์อีก30 บาท
สถานที่กางเต็นท์อีก30
30
ใน
นี่ได้มาแล้วเพื่อนๆลานกลางเต็นท์3ลานกลางเต็นท์3ไปทางไหนเนี่ย ถึงแล้วนะครับลาน กลางเต็นท์ที่3บรรยากาศร่มรื่นมากเลย วู้ถึงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวจะกางตรงไหนแล้วก็ขยับไปได้เลยเขามีรถขนสัมภาระให้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่แผนผังบริเวณเนาะตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะครับผม ลานกางเต็นท์ที่3มีคายักให้บริการด้วยรู้สึกชั่วโมงละ200กว่าบาทนะครับนั่งได้2คนมีสะพานเดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปเดินเล่นกันตรงนี้ มีเต็นท์อุทยานให้ด้วยนะเต็นท์หลังละ225 บาทนะครับผมถุงนอนถุงละ30นี่มีอุปกรณ์ให้เลยใครไม่ทันได้เตรียมอะไรมาก็ที่นี่เขาก็มีให้เนาะเต็นท์ใหญ่วันละ400นะครับผมพักได้3คนป่ะเดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์กันก่อนดีกว่าอีปลาชะโดขึ้นจิบเลยตรงนี้ โอ้ ที่จริงตั้งเต็นท์ตรงนี้ก็ไม่แย่นะครับ ก็ขนของมาถึงตรงบริเวณเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาของลงแล้วก็เดี๋ยวหามุมกางเต็นท์ของแต่ละคนกัน การที่พบเจอเพื่อนเก่าได้นั่งพูดคุยถึงเรื่องเก่าๆที่แต่ละคนได้แยกย้ายกันไปเจอมาก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นี่แหละครับการที่ผมพาเพื่อนมาในจุดๆนี้บางทีก็อาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเขาซึ่งบางทีผมอาจจะต้องการมุมมองใหม่ๆจากเขาเช่นกัน ครั้งนี้เลยจะเป็นทริปที่เราจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันหลายๆอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทำกับข้าววาดรูป และที่แน่นอนครับเพื่อนๆพรุ่งนี้เราจะไปตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำแม่ปืมนี่แหละครับ
หลังจากไม่ได้แบบ เช็คอุปกรณ์ในกล่องมาสักพักหนึ่งเลยนะเพื่อนๆก็คือใช้โยนใส่โยนใส่ไม่ได้จัดสรรให้มันเป็น ระเบียบเรียบร้อยเลยตรงนี้เราก็ถือโอกาสเวลาว่างตรงนี้นะครับผมก่อนจะเย็นเนาะเดี๋ยวเซ็ตอุปกรณ์กล่องขึ้นสาย คันเบ็ดใหม่ดูแล้วก็ตอนเย็นเราเอาไปลองกันใกล้ๆให้พร้อมกับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะออกไปล่าปลาชะโดกัน ตื่นเต้นเพื่อนๆนี่ประมาณ4 โมงนะครับเดี๋ยวผมออกไปเดินตีปลาแถวๆนี้ดีกว่าเห็นปลาจิบเยอะมากเลยนะครับแต่เท่าที่เคยมาตรงนี้เป็นปลาตัวเล็กอะผมอาจจะหาเป็นเหยื่อตัวไม่ใหญ่มากนะครับไปลองดู เนี่ยเอากล่องเหยื่อเล็กๆไปแค่นี้ก็พอนะฮะ คันเบ็ด1 คัน ติดเป็นกบไม้ไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราลองตีเลาะไปแถวนี้นะครับ ไม่ได้ลุยอะไรมากแล้ววันนี้ เนี่ยเห็นชะโดจิบตรงนู้น เราตีตรงนี้เลย น่าจะไม่ใกล้ไม่ไกลไปนะเดี๋ยวรอปลาขึ้นจิบ น้ำใสด้วยเพื่อนๆ เอาเรื่องเพื่อนมีไล่มามีไล่มา จิบดียัง เนี่ยว่ายตามนะ ไม่เอา น่าจะตัวเล็กเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวเล็กดู กัดนะครับกัดทีนึง ไม่โดนเพื่อน ดูอยู่โดนแล้วเพื่อน ดูอยู่โดนแล้วเพื่อน โดนแล้ว ร้อยนะครับ อุ้ยอุ้ยมุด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  นี่ ชะโด ตัวแรก เรียบร้อยนะครับ ตามมากับเหยื่อตัวนี้นะ sinking อย่าดิ้นดิลูกชะโดตัวแรกของผมอ่างเก็บน้ำแม่ปืม ไอ้ป๊อกนี่เองเนาะก็ไซส์ประมาณนี้แหละไปเดี๋ยวปล่อยน้องกันแตกแล้วนะจ๊ะแม่ปืม ไป thank you ป่ะตอนนี้บรรยากาศแบบกำลังโอเคเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรง สะพานดีกว่านะครับเป็น signature ของที่นี่เลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ่ายรูปกัน ป่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำกับข้าวกินกัน บรรยากาศยามเย็นนะอ่างเก็บน้ำแม่ปืมเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงสะพานนั้นนะเพื่อนๆ
อ่างเก็บน้ำแม่ปืมนะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนั่นเอง ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เป็นแหล่งที่มีนกเยอะนะครับผมใครที่ชอบส่องสัตว์ส่องนกก็มาที่นี่กันได้ และที่สำคัญที่ผมชอบมากที่สุดเลย คือการได้ตกปลาที่นี่นั่นเอง
เป็นไง บรรยากาศ
เยี่ยมมากสวยมากค่ะ สวย
ไปเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันเพื่อน มีเจ้าหน้าที่มาแจ้งนะครับเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับผมที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดี๋ยว เข้าไปลงทะเบียนเลยใช้เอกสารเป็นบัตรประชาชนอย่างเดียวนะครับเขาจะได้ลงข้อมูลไว้ให้ได้เนาะไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำกับข้าวกันโอ้ยกว่าจะได้ทำกับข้าว ไป ลงทะเบียนนะครับผมเป็นข้อตกลงเรื่องการประกอบอาหารในพื้นที่เนาะเรียบร้อยละเวลาเพื่อนๆมาก็ศึกษาข้อมูลก่อนเข้ามาพักนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทำกับข้าวได้แล้วนะฮะกว่าจะได้กินมีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะครับปิด6 โมงแล้วก็ข้างหลังเป็นห้องอาหารเป็นร้านอาหารเลย
ครัวพอใจค่ะร้านอาหารเปิด8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
นะใครไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับผมมาสั่งได้ โอเคไปทำข้าวกันเพื่อนจะมีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับผมชั่วโมงแรก20 บาทชั่วโมงต่อไป10 บาทปั่นเล่นได้เลยมีคายักให้เช่าด้วย
ก็หน้ามันน่ารักอ่ะลูก
เราทำสุกี้กัน
อุ้ยดีเนาะมันมีเลย
เริ่มจากยังไงก่อนคุณแม่บ้าน
เริ่มจากต่อเตาตั้งแก๊ส
ครับนี่มีเป็น เต้าหู้ด้วยเบคอนด้วยแล้วก็ หมูสับ นะครับเต้าหู้ไข่ใส่ลงไป
เอาตัวไปถูตรงนั้น
ปิดก่อนนะคะ
ผมอยากกินนะครับ ต้มโคล้งนี่เมนูแคมปิ้งเบาๆน้องใหม่วงการแคมปิ้งนะครับผมมีอะไรชี้แนะได้นะครับยังไงเพื่อนๆที่ชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดตามนะครับผมกดไลค์ช่อง Lonewolf-fishing ไว้ด้วยนะครับผมอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อนๆเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้เห็นก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
ขนาดอ๋อกูแบบได้ชีสักอย่างอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวแบบ
เจ้ากินมาม่าหรือวุ้นเส้น
ได้หมดเลยใส่
อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวก็ได้เวลาพักผ่อนกันแล้วเพื่อนๆพรุ่งนี้ลุยกันต่อ นะฮะ ไป Good night ฝันดีเจอกันพรุ่งนี้จ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้ เมื่อคืนมีฝนตกด้วยตอนใกล้สว่างนะครับบรรยากาศดีมากเลยแม่ปืมเช้านี้นะครับ ตอนนี้เรือมารับแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอขึ้นเรือแล้วเราไปตีปลากัน สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีค่ะ
เรือมารับแล้วนะจ๊ะ
เนี่ยนะ
ตะวาครบเนี่ยเหรอ ไม่ไป
นี่นักเห็นนะ
เจ้าขึ้นก่อนเลย ยืนเนี่ย บรรยากาศยามเช้านะครับผมอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับผมวันนี้กับ ไตโอนะครับผม ร้านพะเยาฟิชชิ่งนะครับ อยากได้เรือตกปลานะครับผมไตไปไหนบ้างนะ
นะครับ
ไปไหน
แม่ปืมกว้านครับ แล้วก็แม่ตำ
มีอ่างแม่ปืมนะครับผมที่นี่เนาะแล้วก็กวานพะเยาเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมพาไปสักวันเนาะ สนใจติดต่อได้นะจ๊ะเบอร์ด้านล่างนี้เนอร์ตรงนี้ไม่ค่อยจิบแล้วนะครับแต่ช่วงเวลาที่ปลาจะกัดก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆจนถึงประมาณ9 โมง แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมา ทำกับข้าวกันโอ้จิบนู่นไกลเลย มา ว่ายเข้าหายไหนกี้ตกใจอะ รอกว้านพลิกๆนะเนี่ยเอิ้นกันนะ ไข่ปลาปลาโดใหญ่อะ ปล่อยสายยาวหน่อยเจ้าแล้วก็หาจังหวะตีคันมันเริ่มทรง
ตรงแรงไป
แอกไปอะ
ไป
คอเข้ามาเร็วๆเลยคือป่ามันลอยเลย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
เฮ้ยน้ำจันหม้อปลาบะจิ๊บอ่ะ
ก็อย่าว่าโคตรนิ่งเลยนี่แบบบ่มีสักจิ๊บ
บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆแม่ปืมเช้านี้
หนึ่งสอง
จิ๊บนี่ ตกดาดฝนเฮ้ยวันนี้
บวกกับมันก็อาจจะขี้เกียจนิดหน่อย
โอ้โห ตีปุ่นจิ๊บนี่
เออ <laughs>
กลางวงเลย
อืม เห็นตัวมา
ตัว ถ้ามันจะครบมันครบตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว อีอยู่นะครับ โอ้โหจิบเรื่อยๆ เรียบร้อยนะครับผม โดนไต่เชือดให้แล้ว ชะโดแม่ปืมตัวแรกของเช้านี้นะครับ
อืม
โอ้ เกี่ยวเหงือกเลย
ขว้างไป
สวิงอยู่หลังนั่นน่ะ
นี่ เรียบร้อยนะครับผมตัวแรก ไตโอจัดไป ไอเอาผมมาปาดคอกันนี่วันนี้ ยังไม่ได้เลยเพื่อน ยังไม่ได้เลยสักตัว วันนี้เนี่ยจิบข้างหน้านี่หน้าเรือเนี่ย เดี๋ยวขอนั่งเสพบรรยากาศก่อนนะครับปลาไม่ถามมาแล้วตอนนี้ สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราหาจุดตีใหม่ ตีสุ่มดูเพื่อนๆ ก็นักเอา เดี๋ยว ก็ขึ้นไงฮะเนี่ยผมหันสองรอบตะกี้ผมเลยไปนะ โอ้มาเตยไอโอเจ้า บะปามกับปลาลุดว่ะ <laughs> โอ้ยปลาแบบขึ้นจีบเยอะมากเพื่อนแต่ก็ยังไม่ได้ ไม่ไหวครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราไปกินไข่กระทะกันก่อน ทำกับข้าวกินกันโอเคไป let's go
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
ถึง เต็นท์แล้วนะครับเดี๋ยว กินข้าวกินปลากันก่อนทำกับข้าวกินกัน เมนูเช้านี้เป็นไข่กระทะนะครับเพื่อนๆ โอ้ยฝนเดินขึ้นมาก็นึกว่าบรรยากาศจะดีนะเพื่อนฝนตกหนักกว่าเมื่อคืนอีกเดี๋ยวหมดเลยมัดไฟชีตเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้มีร่มละไปกินข้าวกันเพื่อนโอ้ยเปียกหมดเลย แม่ค้าครับขอไข่กระทะครับผม ทำให้ผมสักถ้วยนะครับผม เอาไข่3 ฟองครับ
ไม่เอาของมืออ่ะ
เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไม่มีจานนะกินในนี้แหละ
จะไปให้ยัง
ฝนตกออกไปตกมาไม่ได้แล้วเพื่อนไอ้ น่ากินมากเพื่อนดู
นี่เพชรจังหวะตรงไหนรู้วะ
ไข่เยิ้มๆเลย
พี่เขาเลยเห็นละ
กำลังสั่นแบบ
หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็ติดฝนอยู่พักหนึ่งเลย ตอนนี้เราออกมาที่จุดเดิมเมื่อเช้านะครับ ที่เราตีกันได้ ตีกันเยอะๆนะ ยังไม่ได้ตัวเลยเพื่อนๆลุยกันต่อ ฝนปรอยๆนะเพื่อนๆ อากาศเย็นๆ ต้องใส่เสื้อแขนยาวออกมาเลยอะ เขาก็นั่งทางนั้น เออป่ะ
นี่มันก็ได้
ยู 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 โอ้เรียบร้อยตัวที่สองจันโอ โอ้ยแต้มที่สองมาแล้วนะครับแต้มที่สองวันนี้นะครับส่วนผมนั้น0 แต้มท่าดากิน เห็นสิวไง มันขึ้นจี๊บปะ
ขึ้นจิ๊บ
น้ำมูทิ้งไปไหนนะฮะมันน้อย เคาะจ้าจ้าปุ่นไอ้ ปุ่นปุ่นปุ่น เคาะจ้าจ้าวะกี้ไอ้
โอ้หัวน่ะ ฮะนะกะ
หันละ
โอ้
มาสนใจปะเนี่ย ออกมาละไอ้ออกมาละ เนี่ย เอ๊ะตัวของไอ้เบา เอ๊ะตัวของไอ้เบา เอออยู่อีกแล้ว โอ้จันโอ เอาผมมาเชื่อใช่ป่ะเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆหนังสงครามชัด
มันตุยโยนแต่มันเยอะมากเลย
ๆอุ้ย
โยนแต่มันเยอะมากเลย
อุ้ย
โยนแต่มันเยอะมากเลย
อุ้ย จันโอเอาอีกแล้ว4 แต้ม
โอ้ยฮะไหนฮะไหนฮะไหนขึ้นไหน
อยู่แล้วอยู่แล้วอุ้ย โอ้
คือเป็นว่าเป็นไง
ตั้งไงผมเตรียมตั้งไง นี่หลังเรือ อุ้ยแรงดีมากๆเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก้างขอไอ้ตั๊ก โอ้ ขายแล้วเดี๋ยวผมตุยมันเลยผมโชคตุยมันแล้วเนี่ย มันโยกนะ <laughs> ผมมีได้แล้ว โอ้ยเกี่ยวค้างเลยน่ะ เรียบร้อยกว่าจะรอด โอ้ยกว่าจะรอดนะเพื่อนๆ <laughs> ไปตีกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวปลดเหยื่อกันนะครับ นี่นะเพื่อนๆแต้มที่2ของทริปนี้ของผม แต้มแรกของวันนี้นะครับ รอดแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากโดนแซวมาสักพักนึง <laughs> จิ๊บเนี่ยฮะ
มันหนีไปตะปุ่นนั่นโอ้โหเนาะ
มันตึงไหลแต่มึงนี่ จิ๊บยังอย่างก็ ยังคอกเนาะ ก็มาถึงช่วงท้ายของวันแล้วนะครับผมอากาศครึ้มทั้งวันเลยได้ผลงานกันไปบ้างสนุกสนานมากเลยครับผมกับบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำแม่ปืมนะครับที่เรามาตั้งแคมป์กันในวันแรกแล้วก็วันนี้เรามาตกปลากัน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Lonewolf-fishing ไว้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ